โอเคครับก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนนะครับวันนี้ทางช่องโจเซ่จะพาทุกคนมาสุ่มห้องแกล้งคนนะครับและในวันนี้ผู้โชคดี2ท่านก็ได้สุ่มมาเจอเราไม่รู้ว่าจะโชคดีหรือโชคร้ายกันแน่นะครับ และแน่นอนเราจะหาวิธีแกล้ง2คนนี้ให้ได้นะครับและก่อนจะไปดูคลิปแกล้งนะฮะก็ฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่อง JOSEY X9 ด้วยนะครับทุกคนไปเจอกันในเกมเลยนะครับ Let's go วันนี้พี่มีเพจมาแนะนำเพจซุปเปอร์ไก่สอบขาย ID เกมขาย ID Free Fire ราคาถูกเริ่มต้นที่หลักร้อยบาทเท่านั้นรับซื้อ ID Free Fire รับไม่อั้นรับทุกแบบพร้อมจบรับฝาก ID Free Fire ค่าฝากเพียง20 บาทเท่านั้นเพจจริงผู้ติดตาม 70,000 กว่าคนเพจไม่โกง 100% และที่สำคัญมีกิจกรรมแจก ID ทุกสัปดาห์นะครับฮัลโหลครับฮัลโหลครับมีใครเห็น snipe ไหมครับผมอยากเล่น snipe มากเลยครับตอนนี้ผมอยากได้ Barrett อีกหนึ่งกระบอกหาให้ผมหน่อยนะครับ
ครับ
มาเอามาเอา
เอ้ยเขาเปิดไป
มาเอา
เอ้ยอยู่ได้ครับอยู่ได้ครับ
นี่นี่มาเอานี่นี่นี่ นี่มาดิ
เนี่ยผมเบอร์สองครับเบอร์สอง
นี่มาเอาดูนี่
แต่คนตายแล้วเว้ย
โอ้ได้ ครับได้ครับขอบคุณหลายๆครับผม กูพูดอะไรวะ
คนกันเอง
ไปเราไปห้าคนดีกว่าครับ
ลูกมันมาว่าดูมันเนี่ย
เอ้ยลูกแล้วครับผมมีลูกแล้วครับ79ลูกเลยครับ
เออพอใจนะ
ได้อยู่ครับเดี๋ยวผมจะอุ๊ยเฮ้ยโดดตามผมมาเลยครับโดดตามผมมาเลยครับไม่ต้องปรับนะครับโดดตามมาเลยครับไม่ต้องปรับนะครับ
โอเคครับ
ได้เลยครับ
โอเค
ผมแน่ไว้แล้วครับว่ามันจะไปถูกต้นไม่ใช่ต้นนี่เอ้ยบนหลังคาเลยครับ หลังคาตรงเล็กๆเลยครับพอดีแบบว่าโดดมาแล้วก็เห็นเลยครับเฮ้ยเขาไม่โดดมาสักทีว่ะเดี๋ยวก็ปึ๊บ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 ไอ้ เล่นลิ้น แม่งรู้ด้วย จมน้ำหน้า จำเลื่อนรถ อันแน่ผมบอกแล้วให้ตามผมมาเห็นบ่อนเลื่อนรถเลย เฮ้ยมีคนซุบมีคนซุบครับมีคนซุบเฮ้ยดีถึงด้วยโอ้ยพอดีเลยเชี่ยไกลเฮ้ยปุ๊บโอ้โหไกลด้วย
เพื่อรักเขา
เจ็บอ้าวแตก โอ้โห คิวนี้กูขอมึงออกมาในแม่กูจะยิงมันนี่นะ ออกมาเร็ว ออกมาโอ้ย ยิงเอา damage ก็พอ ระเบิดอยู่แถวไหนวะเดี๋ยว
อ่าผม แถวนี้มันจะมีอยู่
ตรงอะไรวะเขตบาซิกิมีปะวะเดี๋ยวพี่จะบอกเขาเฮ้ยมีคนตรงมาฟัง ปั๊บนี่ mark แล้วเฮ้ยมันไปสู้เพื่อนเฮ้ยเพื่อนตรงบ้านฟังมีคน มีคนสองคนมันคนละตีเห็ดมันดู ทางแดงไม่มีว่ะท่านผู้ชมทางแดงไม่มีว่ะแถวนี้กูจะแกล้งยังไงวะกูยังคิดไม่ออกเลยตอนนี้ EP 2กูยังแกล้งใครไม่ได้เลยจริงเฮ้ยเอ้ยเหรียญใครมาทิ้งตรงนี้โอ้โหสายตาไม่ค่อยดีนะเราน่ะอ๋อน่าจะ airdrop ว่ะ <laughs> พูดผิดนะ
ต้องมีคนไปตายแล้วให้เอาเหรียญไปไว้ข้างๆกล่อง
แบบว่าคือให้เพื่อนเขาตายแล้วเราทิ้งเฮ้ยมันเจอคนมันเจอคนเห็นคนก่อนเห็นคนก่อน เชิบกูมีอันจ่อยบอดิ
ทิ้งเหรียญไว้ข้างๆ
ปั๊บ <laughs> กูได้ค่าเฮ้ยเป็นไงล่ะอีหละ แตกแล้วแตกแล้วหนึ่งแตกแล้วหนึ่งเอ้ยมันต้องมีเพื่อนมันว่ะแถวเนี้ยคุณจะมาคนเดียวแบบโดดเดี่ยวเดียวดายเนี่ยไม่ได้นะครับเฮ้ยกูได้ไอ้บอแล้วจะว่า ซอยคอยก่อนเอ้ยขอบใจครับขอบใจเมื่อกี้ตื่นครับตื่นนิดนึง ยิงหัวกูเต็มเลยเมื่อกี้คมจังวะขอเลือดก่อน
เฮ้ยนี่ไงผมเจอแล้วผมเจอแล้ว
มันมาทางนั้นน่ะทางทางนั้นเลยมันมาน่ะ
ทางนี้เลย เฮ้ยทางนี้เลยมีของวางใกล้ๆด้วย
อ้าวกูเจอแล้ว
ทางนี้ทางนี้
ปั๊บ
มีของวางใกล้
ปั๊บเป็นจังไหนล่ะอีลา ยิงตูดไปหนึ่งทีตูดไปอีกหนึ่งทีเป็นไงตายนอนเอเละ
ๆพี่โจพี่โจพี่มาข้างบนข้างบนข้างบนมีถัง
ข้างล่างโอ้ข้างบนมีเหรอมีคนด้วยใช่ปะ
ใช่ถัง ที่มัน drop อะที่มัน drop ของข้างๆอะ
โอเคเอ้าคนตรงนี้ล่ะตายหมดยังวะคนข้างล่างเนี่ยเอ้ามาแล้วเหรอมาแล้วเหรอ
mark ไม่โดน
เอาไม่ก็เอาออกดิเอาออกดิเฮ้ยวางแผนดิไม่คือเอาออกจากถังนิดนึง
ของมันจะ drop ตรงนี้พอดี
อ๋อของมันจะดอกเฮ้ยมันกำลังไปเนี่ยจะทำอะไรก็รีบทำนั่นน่ะมันกำลังไปนั่นน่ะเร็ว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 จะทันไหมนี่
เชี่ยมาไม่ติด ไป
เฮ้ยเดี๋ยวพี่จะบอกมันเดี๋ยวพี่จะบอกมันเพื่อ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 นเอ้าไอ้วอนี่หว่าเฮ้ยเพื่อนเอาเลยเพื่อนเอาเลยเรามีประมาณ20 อันแล้วไปเอาเลยไปเอาเลยครับ เพื่อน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  ไอ้บอไปเอาเลย เรามี20 อันแล้ว เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมีคนมีคนมีคนครับมีคนครับ ปบ ปบเรียบร้อยมันตายแล้วตายแล้วไปเลยไปเลยครับไปเลยครับมันตายแล้วขอยิงมันแล้วขอยิงมันแล้ว
มันกำลังไปเอาอะ เอามันไม่เอาอ่ะ
อ้าวไอ้เหี้ย <laughs> กูแน่ตั้งนานมันไม่ไป โอ้ยเจริญพรเฮ้ยไป mark ไม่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 เร็วไป mark ไม่เร็ว mark ไม่ mark ไม่มันไม่ไปกบเอ้ยมันไปเก็บศพอยู่ข้างบนนู่น
แป๊บนึงพี่ มันนี่
เอาใหม่ดิ
คน
แม่งวิ่งออกมาอย่างเร็ว เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้ย น้องพี่รู้แล้ว
ครับผม
เฮ้ยเฮ้ยพี่รู้แล้ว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 แบบเนี้ย คือแบบว่าน้องมีระเบิดได้ปะแล้วแบบให้ตัวเองดาวน่ะแล้วให้มันไปซุบน้องแล้วพี่ก็จะยิงถัง พี่รู้แล้ว แต่ตอนนี้แม่งหาถังไม่เจอว่ะมีระเบิดปะ
ไม่มีพี่
<laughs> ขาดไม่ถึงกันดิ เฮ้ยมีคนข้างล่างข้างล่าง30 30โอ้ยมันไปทางนั้นแล้วบ้านล้างบ้านล้าง โอ้โหหลานต่อหน้าต่อตากูเลยเกิดไปหรือเปล่า
โอ้ยคนดูพี่เป็นร้อยเหรอ
เป็นพัน
เพราะผมเนี่ยผมแม่งเรียกคนดู
อ้าวตายแล้วเหรอปลาหมึก ยิงหัวเป็นไงยิงหัวเฮ้ยไอ้ปลาหมึกมันยังดาวอยู่นะ มันอยู่ไหนวะคนน่ะ ฮัลโหลอยู่ไหนครับหน้าต่อหน้าต่อตาผมเลยนะนั่นน่ะอุ้ยมีคนยิงกันมีคนยิงกัน เข้าไปเสือกดู โอ้ไม่มีไอวอลเลย เฮ้ยไอวอลผม9ลูกนี่ว่าได้อยู่ได้อยู่ ครับอยู่ไหนครับเอ้ยมีปืนชาร์จอยู่มีปืนชาร์จอยู่เราอย่ากลัวเราอย่ากลัวเราอย่าหวั่นเฮ้ยกูไม่ได้หวั่นนี่ว่ากูเจอมึงแล้ว โอ้โหยอุ้ยอุ้ยช็อตช็อตช็อต โอ้โหย โคตรตึงเลยพี่เอ้ยพี่เอ้ยเมื่อกี้ใครได้เห็นนะเมื่อกี้แบบยิงหัวรวดเลยปับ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 เลยเมื่อกี้ โคตรตึงพี่รู้แผนแล้วเข้าใจแล้วให้น้องน่ะขว้างระเบิดไปแล้วก็ให้เขาไปซุปตรงถังแดงเฮ้ยไอ้เหี้ยกูเห็นแล้วมึงมา
มันไม่มีถังแดงไงมันหมดแล้ว
มันหมดแล้ว อย่าเล่นลิ้นอย่าเล่นลิ้น
เออ
ข้างในบ้านเอาให้มันได้เอาให้ได้เอ้ยสวย อย่าเล่นลิ้นครับน้องเฮ้ยโธ่ทำทรงทำทรง
เฮ้ย มีตัวเดียวเอง
นี่แหละสายฟาร์มที่แท้ทรูครับเกมจะจบก็ฟาร์มครับเกมจะจบก็ฟาร์มอยู่นั่นแหละฟาร์มเหมือนจะไม่ได้ฟาร์มอีกต่อไป
ไฮไลท์ ไฮไลท์ ไฮไลท์
มันเหลือคนเดียวว่ะ เอ้า เฮ้ยมันยอมแพ้เลยเหรอวะเกิดไปอะเปล่าแม่ไม่ไหวแล้วก็แบบยอมแพ้
เราตึงเลย
นี่ครับ การแกล้งใน EP 2ของเราก็ไม่สำเร็จครับ
ไม่สนุก
แต่ว่าเรารู้แผนแล้วเว้ยเรารู้แผนแล้วเว้ย รู้แผนแล้วมึงตายแน่กูบอกให้แค่นั้นแหละฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับใครที่ยังไม่กดติดตามก็ฝากกดติดตามด้วยนะครับ
Yeah. This Virginia, straight from the country, right there with my kinfolk. Goes in my mouth, and they put 26s on benzos. Dirt roads, backwoods, they got weak, but I been dope. Ratchet, nigga, we act hood, but I'm getting money with these white folks. Sipping and I'm faded, super, super medicated. Said she wanna check the pole. I said, okay, Sarah.